โอ้โอ้
เนาะ เอ้ก่อน
มาไอเวทเขาก็มาแล้วรอบสองนะครับเนอนี่เป็นนายห้างครับเนอเวท
ครับโอเคโอเค
เวทก็ใช้นะครับเดี๋ยวจะช่วยลุงสีมกำ
ครับผมครับครับ
เนาะ โอเคครับ
อยู่ที่ป่าบุญเนาะ
ป่าบูรอบหน้าเนาะ
ป่าบุญลำหน้า
ไหวบูรอบหน้า มาเดินทางลุงสี
กับเพลงลุงพล
ครับ ในห้างรอครับเนอ
ครับผม
แป๊บเดียวชั่วโมงเดียว
ครับผมครับ จัดดูงานกัน
โอเค ลูกสีกบ แต่กบ สีว่ากบว่ะ นักแท้ทำไมเป็นละอ่อนนะครับเรากลุ่มมันยิงกันนี่ก็ ข้างน้ำบง นะครับพัดกะเพรา
กบเดียวเนาะ
กบเขียว
ตาไม่เจอ
สังเกตนะครับดึกๆมาเหยื่อจะปเปลืองตัวใด นะครับมันจะรอบค่ำรอบ
เดี๋ยวนี้ล่มล่ำเลยเนาะ
2 ทุ่มแล้วนะครับ ครับ นี่มันเหมาะสำหรับ แหมหันก็มาเหมาะนี่ ลูกสีผสมไปผสมหมด
ไก่ เดี๋ยวนี้รุ่นนี้ก็
มาติดตามเมนูนะครับเนอ
ใส่นี้ก็ดีอยู่นะเนาะ
ครับ
ก็ได้อยู่ จวบ จวบ ลงกระป๋อง หลังนี้แต่
เดี๋ยวถึงมันเสียเวลาก็เบ็ดนะถ้ามันกินปากก็ดี
ล้านเลย
ถ้ามันลื่นเนี่ยต้องได้ตัดนะครับ
ลุ้นเลย
ตัดแล้วก็ต้องได้เปลี่ยนใหม่เบ็ดสำรองต้องเอามาตุยนะครับ
วันก็เข้ากันวะนะ ตัวนี้วะนี่
เบ็ด
โอ้ย
ไอ้เซียนปลาไหลมาตั้งแต่แถวเนี้ย
เอาผมแล้วดับ กับเบียร์ เนี่ย
โอ้โห นี่ถุงงาม
ติดปุ่นเอานะ
ติดเอวเนาะ ติดอัน ติดกี่ครั้ง
เอาให้ ถ่ายเอาดีๆมีอ่ะมีที่ไหนห้อง
เหรอ
ที่
น่าเบ็ดหมานสั่งได้นะครับ
เอ อสุดยอดแต่ละ เบ็ดนี่ มี108เนาะ
ครับสเปดแต่
เนี่ย ตามรักใจที่อีนะ กินก็เข้าปากเนาะ
เนาะติดเหนียว
โอ้ที่ไม่ติดโต
โอ้มันเกิดอย่างเกิดขึ้นได้นะครับ
ยอดขนาดนี้
แถวนี้แน่มาใส่บ้างลันแต่ ต้องไปไก่อะ เดี๋ยวเอาเสียนก้อนบุญให้บุญสมบุญมา
ไปอย่างไกล
นั่นน่ะ ตึงตุ้มตึงอะไรเนาะ
เยอะดี
ตุ้มตึงบังลัน เสือนอนกินเนาะมูนี่
ไปแล้วหาบมือก็ได้ดิ
<laughs> หาปิก
หาบบังหลัง
หาบังลันปิก เหยื่อเขียดนี่ก็โอเคอยู่นะครับถ้าใจครับ
เขาอะ ดอกปุ่นเนี่ย อุ้ย เอาประมาณ
ครับ เอา ไปทางใดอยู่ทางใด
ที่เอานี่ตัวนี้ที่เรา มาหันตัวมันแล้วมาหันตรงคนลิงมันแล้ว
อ๋อมันก็จะรุดละ
โอ้โหหวังเขาเข้าไปเนี่ย
เนาะ
นี่นี่แค่เล่น เนอ
ตัวนี้มาติดนะครับ อย่างเงี้ยโอเค
นี่
นี่
กบว่า
อ๋อ
กบดัวไปที่นู้น
กบกันนักไปเฮียนกันนัก
นอนอยู่ถึงจ้า มีแต่กันเย็นเนี่ย
ตัว โอ้ยลงปลาไหลเลยนี่นะ
มันนะ แบบติดนะ
อ๋อนี่มันติด
แบบติดนะ
โอ้ติดอยู่ มีไส้น้อย
นี่ตรงนี้
เก๋เลย
ว้าย กินลึกนะ
เดี๋ยวนี้ปัดเนาะ
นั่นแหละ
สำรองห้ามลืมนะครับ ใครมาใส่เบ็ดเพื่อเป็นการเสียเวลา
นี่มันได้แล้ว ลืมเบ็ดสำรองนะเบ็ดนี่เป็นนายแบบเลยนี่
<laughs>
นะ
ครับนี่นะครับขอเกลียวกับโฟมไว้ สายนะครับ ครับสัก3 รอบ
เจ้าหัวจีแล้วเนี่ย เหมือนกันนะ
ครับเวลาใส่นะครับ ขามันย้อนน้ำประมาณนี้นะครับ ต้องลงลึกน้ำนะครับ ถ้าลงลึกเกินไปเนี่ย เดี๋ยวมันจะว่ายไปเกาะต้นเข้าเนี่ยนะครับ เพราะมันเป็น ในตุ่งนะครับในนานะครับ
ตัวเดียว
ไปเย็นกินเนาะ ไปเย็นกินเนาะ เอ๊ะ ไปทางไหนอ่ะ อ๋อ ป่ามันอยู่กับยาย
เย็ดขี้ตก อุ่นเลยวะ
เดินเนาะมันเลยตายเจ้า
นี่ มีก็มีอยู่ เบ็ดติดน้อยเดิมได้ใจซ้ออ่ะ โหดเกินเงา โอ้
เย็นเลยนี่นะ แต่
อยู่เอ็ดอ่ะ นะเนาะ
ขอรุดเลยเนาะ
มันเฝ้าแล้วเนี่ยนะ
ตัวใหญ่เลยที่ไหน
ไอ้ ยังห้อง
ครับ ไปเย็น แต่โคตรไปเย็นอะไรอยู่แถวนี้ครับ
มันติด
ปะกั้ง
หลิมกะ
ก็ยังเป็นหลิมอยู่
มันนะ ติดหลุมแม่ เอาเนาะ
ไปใจบุญไง ไปใจตัวคนเด้อ ไปใจตัวคน
แล้ว
ไป
มันจะหลุดใส่เบ็ด
ของลูกสีกระมดแล้วเนาะ
หมดแล้ว
ไหวไอ้ของไอ้สมบูรณ์ของไอ้บุญของนะครับ
เหลือไม่สองหลังสามหลังนะ
ครับ นี่ตัวของสีบุญ ว้าวเราเขียดกันนะผมยังกบน้อย
กบน้อยนักหนานะ ขาเขาข้างล่างฮะ
หัวตุ้มมาใส่เย็นหมุนใช่ไหมบางรันกา เบ็ดกา โอ้นึกว่าใส่ขนาดนั้นนี่เพิ่งได้ป่าโอ้ยตั้งบนน้ำ เอ๊ะจะได้ซีเซ่นี่ รสหวานกินเง่าเลยค่ะ โคตรเขียว เอามา
แกอยู่ไหนน่ะ
โอ้ งามไอ้เนี่ย หอมครับ เดี๋ยวนี้
ต้องตัวเต่าด้ามมีดปุ่นเนี่ย
นี่การหลบดึก
น้อยล่ำไหม ปาดอย่างเดียว
เดี๋ยวนี้กบนักเลยนะนี่กบนะครับนี่นะ
กบน้อย
น้อย โอ้ต้องแปน ดินมาใส่เพื่อเดี๋ยวเขากบกไปคุด <laughs> ใส่คุดอันวางนั่นกะ วางสาวน้อยตกน้ำนั่นกะ
น้ำ สองตัวเลยนะ
นี่หลังนี่ โอ้ทำงานแล้วเนี่ย น้ำใสใสนะครับพอยังมีป่าเนี่ยก็มีอยู่ เนี่ยลุงสีก็ได้ประมาณเนี่ย เมียมันจมแล้วอย่างนี้
ตัวที่สองน่ะหลังนี่น่ะ ตัวเป็นไง
โอ้ยโดนเพิ่งเดียด <laughs> เกมน่าเป็นได้พวกมูนี่ โอ้ยผมหน้าบวมแน่ เพิ่งเดือดแก้ม ไฟสีขาวสงสัยจะใกล้หังมันเลยนะ โอ้ย
อยู่กัน
อยู่ก็ตายแล้วก็
งามอยู่
โอ้ย โอ้ยเกม โดนคนนี้ครับกี้ มันจะบวมกว่า ผูก
หวันได้หวันดี ดึงเลยอันนี้ ที่เป็นอยู่
เย็นแต่เลยนะ ตัวมันบ่ใหญ่นะครับ งามอยู่ดู
ตาย
ได้มั้ย มันต้องตุ้มเนาะ มันลันกันนะครับ
ปาดขวาง
ดูนี่สอบอ่ะ สีเมาที่ไก่ว่ะ เย็นกินเบ็ดไก่ขนาดนักว่ะ
โอ้กะ
จิ้นมันดีเนาะ เข้มมากครับ เนี่ยปลาอย่างน่ะหนูก็ปลา
นี่
มันนะปลาเข้าเนี่ย
หนูกะ
หนูเนาะ อย่าง
มัน พอดกับนี่
เนี่ยขึ้นเนี่ยเนี่ยขึ้นหน้าเนี่ย นั่นเนี่ยนั่นเนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาดิ้งเนาะ
เวทริ้วจริงอ่ะ
ใจ ใช้เบ็ดนะครับจะลำบากเลยนะผมได้ตัดหญ้าคะนา วุบหน่อย
เป็นด้วย
คนนี้ว่าเอาใส่เบ็ดมาเอาปลาไหลแต่ไปเย็น นักนึก ถุง ยาม
แต่มันตายหลายตัวนั่นน่ะ
นี่นะ
หันตัวนี้ตัวเดียวเป็นนี่ เดี๋ยวเป็น
นะหลังจากข้าวจะเก็บมาแล้วครับ ไม่เป็นปลาเย็นนะครับช่วงนี้
แล้วก็หนูดับอ่ะ
ยุ่งนักอะ นี่ไงน้องสีนะ
ปลาไหล
แม่งเหมือนกันเลย
ปลาเย็นนักเพราะ
ฮะ
โอ้ยตกน้ำมีดน้ำมีดนะ
อ่ะแล้วต้องกระแหมหลบนะครับ เดี๋ยวอิดละ
เอาก่อนนะก็บุญฮะ
เดี๋ยวจะพี่ก่อนดิ
โอเคครับได้กลับก่อน
อ๋อโอเคเดี๋ยวกิน
พักผ่อนกันบุกประมาณ
ไอ้พวกบุ้งกับล้ำเนาะ
บ่ได้
ก็หอม ไปครับแต่รอบนี้ก็ แยกย้ายกันไปเลยตัวลูกสีมก่อนนะครับ รอบดึก ตีหนึ่งนะครับ รอบนี้คงจะเอวังแล้วเพราะว่า <laughs> ดึกนักเกละ ได้กับไปเยี่ยนเนาะ ไอ้วุ้นเดี๋ยวป้ากันตั้งนานเลย สถาเพิ่งเดียดเลยค่ะ ไปได้บุญ
กบเขียว
<laughs> กบเขียว ลูกสีกระจมก็ไปเย็น กันไว้เลยเนาะ
แต่น้ำเพชรมันนี่ ตายก็บ้า
โอ้ติดอยู่ค่ะ โอ้
เบาบอก
ฮะ
นี่
เอาค่ะ
จะเอาอยู่
ไอ้บุญจะเดือดค่ะ
จะปาด
นักล่ำไป
ขวาง
ว่าไปเลยแล้วคนลูกสีจะปาดขวางจริงๆอ่ะโอ้ได้เลย
หลุดนี่ไม่กำเวลเล่นอย่างเดียวอะ
ก็ ใส่หน่อยเอาไว้ หลากหลายเมนูเอาเป็นหลามกันต้มเป็ดกันโมะ
เป็นอยู่
สีเก่าขวางที่
ป่าอะไรก็ขวางอย่างเดียวอะนะ
เซียนป่าเย็นป่าไหลนี่นะครับใครมีฝีมือกับมานะครับเนอะ ทักทายมาได้นะครับเดี๋ยวจะปามานะครับ
ใส่เถอะมีปัญญา
เนาะ
หาบมือเลย
หาปิกแต่นะ
หาบมือเลย
โอ้ปลาลิมปลาดุกกินได้ก็เพราะว่าปลาเย็นมันท่ากินอยู่เนี่ย ครับ
เดี๋ยวท่าอย่างนี้ละ
ยังปลากินเบ็ดกันลุง ปลากินเบ็ดกัน
ปลา หรือปลา
อืม
ที่ไหนนี่ ที่ไหน
เอาเข้า
ไหนเต๊ะ ใบมันเนาะ
ใบมันเป็นยัง โอ้นั่นก็ครับยิ่งดึกยิ่งใส่จะงามมากมันน้อย หรือน้ำมะ
ก็กินอยู่แล้วเนาะ
เพียงเบ็ดนะเนาะ
เปลืองนะ
หรือน่าเสียเวลานะครับ
แต่ปัจจัยว่าถ้ามันเป็นที่ก็บอกว่านะ
เออ
เปลืองก็
ไปเย็นให้เกียรติ
เปลืองก็เปลืองเท่านั้น นี่มันใจอะเนาะอลัดอะไรอย่างบ่ฮู้ไง
เออ คนของมาก เฮ้ยแบบกอ
หวาน เห็ด
ใส่เบ็ดในนาเนี่ยก็เขาไม่ได้เนี่ยต้นเข้าอย่างมันเสียหายนะครับ
เป็นยังไงเพิ่นน่ะ
เขาก็ย่อนลงไปตามธรรมชาติ
เดี๋ยวมันไปตามให้เนี่ย
ครับ
ลักปั่นเหลือ นัดไปเลย ประเดี๋ยวของเบน
หายวิทย์ โอ้อยู่ เออ
ใส่เอาปลาหลีมมันจะใส่เอาเย็นดูเนี่ย มันลืมไหมครับ
แม่น เตือนหน้ามาใส่เลยคือตะอินนะครับเหมือนจัน นี่ก็มาแกงออมเหมือนกันนะครับแต่ยายจวนกินไม่ได้นะครับ
ยายบอกว่า
กินปลาลิมได้อยู่ ปลาลิมปลานิ้นปลาเก็ตได้อยู่ ครับ ฝนก็ <laughs> ฝนตกกันยุ่งเลยนะ
ยังก็จะได้ไหม
แม่น ผมได้เตรียมพยางมา <laughs> แม่นว่าเขาหมกดิ
แม่เนาะ
<laughs> แต่จะแม่นรู้ไง
ไว้ก็ได้
ไป พี่ถามกันพอ
ไปถามมาปะ เป็นยัง
เสียงน่าจะเป็นเสียงฝน <laughs> เนี่ยนี่มันได้เรื่องแล้วครับ บน <laughs> เนี่ย ช่วงนี้พายุเข้ามาแล้วครับเริ่มมาแล้ว <laughs> สายฝนว่าเสียงมันใหญ่ <laughs> หายใจไม่ได้ ฝนมาหายใจไม่ได้เข้าห้างก่อนครับ <laughs> แล้วก็ถึงห้างฝนตกพอดี อาจารย์ปิ้งมา <laughs> เสียงฝนก็เลี้ยวไป อย่าลำบากหน่อยนะครับฝนตกเวลาใส่เบ็ดนี่สุดยอดละลำบากสุดๆครับ กว่าจะได้คลิปแต่ละคลิปมือ FC ได้พอนี่มันจะง่ายนะครับ <laughs> ต้องมาเดินมา <laughs> หล่นไอ้พูดหล่น <laughs> โอเคเดี๋ยว สงสัยอยู่ดึกตัวไม่ได้นะลุง
เป็นยังว่า
ครับเพราะว่าโอ้เสียดายไม่ได้เก็บบรรยากาศตอนเจ้าผมคือพ่อนะครับเพราะว่าอัน พวกต้องติดภารกิจนะครับมีการแหมนะครับมีงานแหม ครับ
เย็นนะ
ครับเอาก็มาเป็นอย่างเนาะพอดีฝนพายุมันเข้านะครับช่วงนี้ ได้เกินคืนกับเอาอะเนาะ ขอบคุณลุงศรีนะครับขอบคุณในบุญน้ำพริกเลยว่าที่แต่เมนูนะครับปลาเยี่ยนปลาไหล ฟ้ากับแมบแมบมับมับละ
นี่ได้อยู่ได้ป่ายาว
<laughs> แผ่นยาว ลุงศรีมันเต็มใจสักหน่อยฝนก็จะตกละนะครับโอเคครับขอบคุณแฟนครับนะครับที่เข้ามาติดตามนะครับเข้ามาคอมเมนต์คือกำลังใจชีวิตคนนอกกับทีมงานนะครับ แล้วคลิปหน้าจะปาไปทางไหนผมก็คอยติดตาม ใครชอบบรรยากาศแบบนี้นะครับก็ฝากกดติดตามครับช่องชีวิตคนนอก แถมช่องก็คือช่องชีวิตคนบ้านนอก FC ด้วยนะครับมี2ช่อง ครับผมโอเคครับเดี๋ยวคลิปนะครับพบกันใหม่ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ